นะครับด่านแรกนะครับ อ่า เดี๋ยวนี้มาเล่น Mirror's Edge กันนะครับ เกมที่เก่าแก่มากนะครับ ก็ห่างเหินกันไปนานนะครับ อืม ครั้งนี้ก็จะมาถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูกันว่า Free Running ของ Mirror's Edge มันเป็นยังไงนะครับ ติดครับโทษที ฮะ เกมที่ค่อนข้างทำได้สวยเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครชอบในการ Free Running นะครับ Running นะครับ ก็จะเป็นเป็นอะไรที่ดีมาก นะครับสำหรับคนที่ชอบสนุกนะครับปีนตึกอะไรเงี้ยนะฮะ ถ้าคิดว่าคอมคุณเล่น Assassin's Creed สาม หรือคิดใหม่ไม่ได้ก็มาเล่น Mirror's Edge กากๆนี่ก็ได้ติดกล่องร่วงหมดนะฮะ <coughs> เป็นการคลิป อ่า คลิปพวกนี้นะครับเป็นการเล่น
Nice work, Faith.
โชว์นะครับสำหรับผมเองนะ
You're making good time.
ครับ
Celeste's almost there. Just keep heading towards the comms tower.
ถ้าช่วง ไหนที่เบาไปครับ
Give her the bag and she'll take it from there.
ก็ นะไม่ต้องสนใจนะครับ ตั้งใจเล่น ให้ทุกคนเห็นว่า อ่า ด่านแต่ละด่านผ่านยังไง แต่ผมว่าเกมเมอร์ส่วนใหญ่นะครับ จะผ่านมาแล้ว เอ้ย เดี๋ยวทำไมไม่เกาะวะเนี่ย นะครับ โอ้ โอเค thank you man โอเคนะ นี่เป็น chapter ที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นว่าเป็นด่านละ chapter แล้วกันเนาะ
Wires are fizzing about you, Faith. Sounds like some blues are headed your way. News chopper tipped them off.
โอเคครับ ตอนนี้จะมี อ่ากระเป๋านะครับ กระเป๋าสีเหลืองเก็บนะครับ เป็นไอเทม เป็น rare item ที่เราจะสามารถหาเจอยากมากในแต่ละด่านนะ ตรงไหนวะ ถึงจะโดนจับนะครับ มันจะมีคน
Just get the hell out of there.
ที่ เล็งเราอยู่ นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นมันไหมครับ
Wires are going crazy. Get out of there, Faith.
อืม เราก็ต้องหนีนะครับ เราต้องหนี ถ้าไม่งั้นเราจะโดน จับตายนะ
Patching Celeste in.
อันนี้แล้วแต่เนาะว่าใครจะเล่นไง
You there, Cel?
ผมเล่นนี้แล้วกัน
What the hell's happening? I can hear gunshots and that bird seems a little too curious.
ผมก็ไว้อย่างนี้ ชึบ กด ชิปนะ ครับ
Faith's on her way. Get your ass ready to move.
เดี๋ยว ใครไม่เคยเล่นนะครับ หรือว่าอยากเล่นนะครับ อ่า ช่วงแรกๆมันจะมีเทรนเนอร์นะครับ ให้ต้องห่วงว่า เออ ปุ่มไหนกดอะไรยังไงนะครับ เพราะมันจะมีสอง
Blues ahead. You're gonna have to get through them.
เฮ้ย พลาดว่ะ เราจะยิงก็ได้นะครับ
You ready, Cel?
อยากยิงก็ยิงนะครับแล้วแต่คนนะครับ
Yep, I can see Faith now.
มันผมว่ามันผ่านง่ายดี โอเค chapter แรกนะครับ เป็นด่านกากๆนะฮะ เป็นด่านอะไรที่ easily มาก
Get to Celeste.
แล้วแต่คนนะครับ
There are more blues on the way.
ผมเล่นให้ดูแล้วกัน
Come on, Faith, C P F on you two.
อันนี้ก็จะมี อ่า ผู้หญิงเราเพื่อนเรารออยู่
Hey, throw me the bag!
ว่า เอ๊ะ ส่งกระเป๋ามา ก็ส่งไปนะครับ
Okay, I got it from here.
Okay, they're playing rough, Cell.
I'll be fine.
อ่า เขาบอกว่าให้ดูแลตัวเองด้วยนะฮะ
Get out of here!
มันมาแล้ว รีบออกไปเถอะ อันนี้ก็มีเฮลิคอปเตอร์มารับนะครับ เราไม่ต้องหันหลังไป
You gotta get off that roof, Faith.
ดูหรอกว่ามันเกิด อะไรขึ้นจากข้างหลัง
Don't care how you do it, just do it.
อืม แค่นี้แหละครับ ผ่านแล้วครับ Episode one finish and end คิดว่าเป็นฮอตำรวจนะ
This was meant to be a low-key job. Why the hell were they shooting?
โอเคครับ
What did you do, Faith?
แค่นี้ก็ผ่าน
Nothing. They just opened fire.
นะฮะ
Don't know what the hell's happening. I'll ask around. Get your ass back to base, Faith.
เย้